อู้ หมวกสวยนี่หมอ ขอบคุณ ทีมของฉันมันโคตรห่วย
We lose every time.
พวกเราแพ้แทบทุกรอบ
Where did we go
เราทำอะไรผิดไป ดูดีแค่ฉันน่ะ
Mission begins in 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Begin!
No.
มีอะไรให้ช่วยไหมโอ้ไม่มีอะไรหรอกน่า
Hey, Lord Fed.
เฮ้ย ไอ้อ้วน สเกลไม่ ฉันคือไพโล โม ไม่ นายคือสเกลฉันไม่โง่เหมือนนายหรอกนะ
Alert! The control point is being contested.
เราต้องไปปกป้อง point ของเรา นายมันอ่อน ฉันสิแข็งแกร่ง ไพโล เผาในนรก
Home freaking run.
Yeah. Damn it! See?
ฉันจะยิงนายให้กระจุยเลย เอาเลยสเกลฆ่ามาระบดขยี้
Oi!
นายคงจำวันนี้ได้ เพราะวันนี้คือวันที่นายจะต้องแพ้ไง ตอนนี้ดูฉัน ชนะ
Yes.
ฉันจะไปหานาย
Giant man is not afraid. Yes.
ใช่ใช่ ฉันจะชนะ
I can't quit now.
ฉันไม่สามารถออกจากตรงนี้ได้
Stop it. I am
ฉันขอโทษที่ออกมา
We lose.
เราแพ้ พวกเรายังเร็วไม่พอ
Stop it.
แกมัน
You was not.
ช้า ไอ้อ้วน
Fatty.
ไอ้อ้วนเอ้ย
Darn.
Ha ha ha. Run.
วิ่งเลยไอ้ขี้แพ้
Well, run.
รันเถอะวิ่งเถอะพวก ไม่นะ ฉันอยู่นี่ เฮ้อ
What are you?
นี่นายกำลังทำอะไรอ่ะกำลังจะเรียกเซอร์แคทโฮมไง อะไรคือเซอร์แคทโฮมอ่ะนาย ก็แอดมินไง
Bacon, bacon.
เข้ามา ไอ้ขี้คลาด ถือมือไปกำปั้นแล้วมาต่อยกับฉันนะ ไม่ ขอโทษนะ แต่ฉันต้องแบนนายแล้วล่ะ <laughs> ไม่
You cannot beat us.
เฮฟวี่ ทำไมนายถึงมาคนแรกล่ะ ทีม อย่ากลัวสิ พวกเรามีแฮกนะ sniper ออกไปเลย ไม่ ออกไป เข้าไปเลย ฆ่าพวกเขาเลย
Okay, mate.
ยิงได้ดี ตายได้สวยงามมาก sniper อยู่ตรงนี้ เขาวิ่งเร็ว และบ้าพอที่จะตาย พวกนายอย่าวิ่งหนีสิ ไปเลยเข้าใจแล้ว
I am sorry.
ผมขอโทษ
Sorry.
ขอโทษ ไม่พอสำหรับคนอย่างนาย
I know.
ฉันรู้
I just
ฉันแค่อยากได้ยินเสียงเธอคำนั้น
wanted to hear her But my entire team is too bad.
แต่ว่าทีมของผมมันแย่
Always think about
พวกเขา คิดแต่เรื่องหมวกอะ
I am stupid, stupid, stupid heavy.
แบนผมเลย แบน ผมเลย ผมทำ ผิดพลาด
Come on. Come on.
เอาเลย
Do it.
ไม่ต้องกลัวพวกตัวเล็กหรอก
You have to do it. Don't be afraid, tiny man.
เฮฟวี่ พวกเราเคลียร์หมดแล้วนะ ใช่